สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้ นำวิดีโอเมื่อวันที่ 16จ้ะทุกคน ขออภัยจ้ะ เมื่อวันที่ 26 เดือน 8 22จ้ะ ช่วงเย็นนะจ้ะฝนจะตก แบบแรงมากเลยจ้ะทุกคน ก็โดนละอองฝนไปนิดหน่อยจ้ะทุกคน หลังบ้านความจริงก็ ปิดประตูได้นะแต่ว่า ปิดไม่ทันจ้ะทุกคนนั่งอยู่ตรงโต๊ะด้านหลังเนี่ยจ้ะ อยู่ๆมาทั้งลมทั้งฝนเลยจ้ะทุกคน มาแบบเป็นพายุเลยอะมา ทั้งลมทั้งฝน ป้าก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอะเนาะ ว่า นั่งอยู่แดดดีๆอะ แป๊บเดียวทั้งลมทั้งฝน คนกำลัง จะลงไปเล่นน้ำอะ ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวาย ป้าก็เดินเข้ามาตรง ด้านข้างนี่อีกจ้ะว่ามาดูฝั่งนี้ ตรงใกล้ๆใกล้ๆริมคลองอะจ้ะ ก็ฝนก็ตก เหมือนกันจ้ะ แต่ภาพถ่ายอาจจะมองแบบตกน้อยอะเนาะ ไม่เหมือนตรงสระว่ายน้ำตรงนั้น แต่ตรงนี้ก็เหมือนกันจ้ะเพราะมันติดกันแล้วเนาะ ทั้งลมทั้งฝนนะจ้ะ หนักมากเลยจ้ะทุกคน ตกใจเหมือนกันนะมาทั้งลมทั้งฝนนั่งอยู่ดีๆจ้ะทุกคน ก็นำภาพบรรยากาศของเมื่อวันที่ 26อะนะ 26 เดือน 8 2022นะจ๊ะ ก็เอามาเป็นคลิปวันนี้ดูสินะลมตรงหลังคาข้างบนนะจ๊ะ นั่นนะจ๊ะ น้ำฝนเขาก็พลิ้วไปกับลมเลยจ้ะความที่ว่าลมแรงจ้ะ ฝนตก ฝนตก วันที่ 26 นี่ฝนตกมากเลยจ้ะ ช่วงประมาณสัก 6 โมงได้จ้ะ 6 โมงเย็นน่ะ ประมาณ 6 โมงเย็นน่ะจ้ะ ถึง 1 ทุ่มอะ ประมาณนั้นจ้ะ แล้วก็ตกตลอดคืนเลยจ้ะ มีอาการโดนละอองฝนขึ้นมาก็ เสียงก็น่าจะแบบแห้งๆ หายๆ ไปเนาะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศฝนตกเมื่อวันที่ 26 เดือน 8 22 นะจ้ะ ที่นั่งป้าส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ไง หันหลังไปทางสระ หันหน้ามาทางในบ้านไง ในครัว ฝนมาแบบไม่รู้ตัวเลย ทั้งลมทั้งฝน เก็บของไม่ทันเลยจ้ะ จริงๆ แล้วปิดประตูนั้นได้จ้ะ ประตูมันมีประตูอยู่ ปิดไม่ทันนี่แหละจ้ะ ก็หิ้วของมาหลบอยู่ด้านใน ก็นำภาพบรรยากาศของฝนตกวันที่ 26 เดือน 8 22 นะเนาะ 2022 มาให้ได้ชมกันจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะ โดนฝนบ้างนิดหน่อยก็เดี๋ยวก็ต้องดูแลสุขภาพต่อไปอีกจ้า ขอบคุณมากๆ จ้ะ ขอบคุณทุกๆ คน ทุกๆ กำลังใจจ้า ฝนตก ฝนตก ตกหนักจ้ะ ทั้งลมทั้งอะไร ใบไม้ดูสิน่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย